สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพุธที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้มวยไทยพลังใหม่ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยไทยพลังใหม่ในวันลอยกระทงนะครับวันนี้วันลอยกระทงนะครับ ก็ออกสตาร์ทเวลา 18 นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ5 ยกวันนี้ 5 ยกนะครับ5 ยกกลับมา 5 ยกแล้วนะครับเปิดหัวคู่แรกเลิศสิงห์กับทางด้านของโอปอเลิศสิงห์ทองอ่างทองก็คือดาวเหนืออวันเชิด นะตัวนี้จังหวะฝีมือแข้งขวาหมัดขวา จังหวะฝีมือนะครับแข้งขวาหมัดขวาแข็งแรงแข็งแกร่งมากนะครับจังหวะแข้งดีมาก นะมวยขวาอาวุธครบสำหรับทางด้านของเลิศสิงห์เปิดมา 11-8 ลองทางด้านของโอปอฮอนเนอร์มวยไทยนะครับโอปอฮอนเนอร์มวยไทยหรือว่าชอเลียงลำ เลียวหนักยิมสพรชัยคนเดียวกันนะครับเด็กบุรีรัมย์ไปอยู่ที่กระบี่อยู่ที่ฮอนเนอร์มวยไทยของมิสเตอร์ฮาวัต นะครับทางด้านของโอปอล่าสุดพลิกแพ้น็อกทางด้านของซูเปอร์บาสพญานอนยิม นะ มวยขวา เตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับแข้งขวามัดขวา คู่นี้ขวาเจอขวา เลิศสิงห์เนี่ยจังหวะแข้งมันจะดีนะครับโอปอ นะมวยขวาเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับแข้งขวามัดขวา หน้าลองได้ นะอาจจะออกไม่เหมือนคนอื่นนะอาจจะออกไม่เหมือนคนอื่นลองมาคู่แรกราคานี้ลองมานะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่2โจโฉหรือว่าโจโจ้ กับทางด้านของเคนแจ็คสันมวยไทย นะเคนสอแสนลัก ทางด้านของ โจโจ้หรือว่าโจโฉเนี่ยเด็กอายุยังไม่เยอะ17เด็กเรียนมัธยมเอง แต่ว่าต่อยมาเยอะมากโจโจ้หรือว่าโจโฉผมนั่งบรรยายตั้งแต่30โลยังไม่ถึง30โลด้วยซ้ำไปนะครับก็ทารกเงินล้านดังมาจากนั่นแหละชุดทารกเงินล้านนะครับ ก็ คนที่ดูแลคนที่ทำก็ ชุดเดียวกับพานุเดชที่ต่อยเมื่อคืนนี้ที่รังสิตก็คือครูโต้งอ่ะเทรนเนอร์ของคุณตึกเล็กคุณตึกน้อยนะครับเทรนเนอร์ของคุณตึกเล็กคุณตึกน้อย ถ้าอายุเนี่ยโจโฉหรือว่าโจโจ้เนี่ย จะน้อยกว่าทางด้านของเคนสอแสนเล็กเพราะเคนเนี่ยมันเด็กดองในขวดโหลนะครับเคนสอแสนลักนะครับ โจโจ้หรือว่าโจโฉรุ่นน้องแต่กระดูกไม่เป็นรองนะครับ ปรับจากมวยเข่ามาเป็นมวยฝีมือ ครูโต้งดูแลปรับจากมวยเข่ามาเป็นมวยฝีมือสมัยก่อนเข่าล้วนๆเลยไม่มีอาวุธ โจโจ้หรือว่าโจโฉเนี่ยมาจากชุดทารกเงินล้านที่ผมบอกไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้ต้นๆเข้าไปก่อน นะต้นๆเข้าไปก่อน โจโจ้หรือว่าโจโฉล่าสุดแพ้น็อกเลียงผาเพราะว่าวันนั้นไปแทน นะส่วนทางด้านของเคนก็แพ้น็อกเลียงผามาเหมือนกันแพ้ยกเดียวกันเลยยก3นะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทย ทางด้านของเคนสอแสนรักแพ้ที่ตะวันนาเคนเนี่ยข้อเสียคือนานๆจะมีรายการต่อยสักที2เดือน3เดือนต่อยที2เดือน3เดือนต่อยทีนะครับเคนลุ้นที่วงใน เคนลุ้นที่วงในนะครับเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งนะเด็กดองในขวดโหลแต่ว่าหัวใจมันสู้เคนรุ่นพี่เก่าเกมกระดูกดีนะครับแต่ว่าข้อเสียอย่างที่ผมบอกไปแล้วนานๆมันจะมีรายการต่อยสักทีหนึ่ง2เดือนต่อยที3เดือนต่อยทีนะครับแต่เคนในเหนียวหนึบถามว่าสู้ไหมสู้แน่สู้แน่นะครับแต่ว่าต้องลุ้นที่วงในลุ้นท้ายๆลุ้นปลายๆเคนอาวุธมวยน้อยกว่า แต่ว่าหัวใจมันได้ลุ้นที่วงในลุ้นปลายๆนะต้นๆเข้าทางด้านของโจ โจหรือว่าโจโฉไปก่อน นะส่วนคู่รองของวันนี้เพชรคีรีกับเป๊ปซี่ เพชรคีรีกับเป๊ปซี่คู่นี้ผมบอกกันเลยได้เสียเพชรคีรีฟอร์มดีมากตอนนี้ เมียฉีดล่วงหน้ามาแล้วด้วยนะครับแล้วเสือไม่เป็นรอง เสือไม่เป็นรองนะครับผมบอกให้เลยว่าเสือไม่เป็นรองนะครับต่อยกับทางด้านของเป๊ปซี่สอจารุวรรณพี่ชายของลาบฝันไอ้นี่ก็เสือใหญ่ นี่ก็เสือใหญ่นะครับอยู่สอจารุวรรณแต่เสือมันใหญ่นะครับล่าสุดแพ้ซินวิโอนะครับทางด้านของเป๊ปซี่มวยขวาจังหวะเตะเข่า จังหวะเตะเข่านะครับในได้ในดีในเหนียวนะครับมันจะได้เสือหน่อยหนึ่งแต่ว่าวันนี้เท่าที่เช็คมาแล้วเพชรคีรีเสือไม่มีเป็นรองนะครับ สอจารุวรรณมันไม่แรงต่อเนื่องเหมือนกับเมื่อก่อน คู่นี้ได้เสียผมบอกให้เลยเสือใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ซื้อขายได้สบายมากวันนี้ชอบไปที่ทางด้านของเพชรคีรีนะครับวันนี้ชอบไปที่ทางด้านของเพชรคีรีแล้วก็มาถึงคู่เอกสิงห์มณีกับทางด้านของโปน สิงห์มณีกับทางด้านของโปนเปิดมาราคาเสมอโปน นะโปน สเปนมวยขวาท้าดวลชวนแรกชวนทะเลาะ มวยขวาท้าดวลชวนทะเลาะชวนแรกยันป้าย5ยกเต็มนะครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยเป็นรองนะครับทางด้านของโปนถ้าใครชอบลุ้นปลายๆนะครับปลายแรงมันทะเลาะไม่เลิกนะครับ ความเป็นมวยเป็นรองทางด้านของสิงห์มณีแน่สิงห์มณีหรือว่าเพชรเมืองปาน ของจ่าจักรมันนะครับกระดูกมวยดีกว่านะครับกระดูกมวยดีกว่าทางด้านของสิงห์มณีผมจะบอกให้ก็ได้ว่าแข้งหนักหมัดแรงและศอกอันตรายศอกคมนะครับแข้งหนักหมัดแรงศอกอันตรายศอกคมนะครับศอกคมมากๆทางด้านของสิงห์มณีเข้าไปก่อนได้ เข้าไปก่อนได้นะครับถ้าใครชอบโปนรอท้ายๆรอปลายๆนะครับแล้วก็รอบที่2ชอบมากที่สุด ใสเหมือนน้ำชาบูนะครับก็คือศักดิ์ศรี นะ พร้อมประเด็จกับขุนเดชชอบขุนเดช โคชสิทธิ์กับแหลมโพนักเลงเขาด้วยกันทั้งคู่ชอบแหลมโพร่างกายดีกว่านะครับร่างกายดีกว่าโคชสิทธิ์นานๆต่อยทีเหลือเวทีไปนานประมาณสัก10 เดือนได้นะชอบแหลมโพนะครับร่างกายดีกว่าเสือ ดีด้วยนะครับเสือดีด้วยนะครับโชคดีครับโชคดีครับเดี๋ยวติดตามได้สดนะครับสวัสดีครับ